สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ครับผม มื้อนี้มี รถบุ้งกีมาฝากครับ50แรงบุ้งกีเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เอา40แรงก็แล้วกันคลิปนี้เอา50แรงก่อนนะครับ50แรงเข้ามาใหม่ครับเข้ามาใหม่นะครับ50แรงบุ้งกีเข้ามาใหม่ นะครับรถปี2565ครับ2,400ชั่วโมงครับเพิ่นแต่งมาสวยๆเลยนะครับท่านนี้ตกแต่งแม้กระทั่งปากบุ้งกีนะครับ อยากเอาออกก็ได้นะครับหรือจะให้เอาไว้ยังซี่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับผม รถก็สภาพเดิมๆนะครับแต่งมาสวยๆเลยนะครับก็เสียยังใหม่ๆอยู่นะครับเนี่ย คานหน้าเดิมๆครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับผม นะตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนท่อมานะครับเดี๋ยวอันนี้เพิ่นเปลี่ยนใส่ท่อเดิมแล้วนะเปลี่ยนใส่ท่อเดิมแล้วตัวนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มีเหล็กค้ำหลังคาแบบ เท่ด้วยนะครับผม แบบเฉพาะรุ่นบุงกีโดยเฉพาะเลยเหล็กค้ำหลังคาครับ หลังคาบ่สั่นครับใส่แล้วหลังคาแน่นนะบ่ได้ยินเสียงหลังคาสั่นนะครับเพิ่นแต่งใส่อุ้ยฝุ่น ใส่ทุกจุดนะครับยังเท่เลยนะครับเนี่ย <laughs> เปลี่ยนขึ้นเดิมๆได้นะครับหรือจะแบบเดิมก็ได้นะแต่ว่าผมว่ามันก็งามดีนะ เป็นสแตนเลสสีไทเทเนียมนะครับแต่งไทเทเนียมทั้งคัน นะครับใส่หอดเหล็กค้ำจับหลังคาพร้อม <laughs> เท่ดีนะครับผมสภาพแต่ว่ารถเดิมๆสวยๆนะบ่ได้อีหยังนะบ่ได้ใส่งานอีหยังลุยมากมายนะครับนี่ รถเดิมๆสวยๆเลยเห็นป่ะ ห้อยมากทุกอย่างน็อตยังใสๆเลยนะครับผมรถสวยมากครับ ตัวนี้ดาวได้เริ่มต้นอยู่ 30,000 บาทครับดาว 30,000 บาทแค่นั้นเองนะครับโปรโมชั่น50แรงบุงกีมาแล้วนะครับดาวแค่ 30,000 บาทนะครับผมตะกี้ดาว 6 7 หมื่น 8 หมื่นเนาะเดี๋ยวนี้ลดเหลืออยู่ 30,000 บาทนะครับ แถมยางนาให้ไม่พร้อมนะครับเนี่ย นะครับดาวแค่ 30,000 บาทครับพี่น้องครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมลูกหมากเดิมคันหน้าเดิม เครื่องไทยเดิมนะครับสวยๆเลยทุกอย่างยังเหลือครบเบิดนะครับมีแค่เขาแต่ง เติมมาซื่อๆนะครับ อยากเอาเดิมๆก็ได้เท่ดีนะครับเหล็กจับอุ้ยยังเท่เลยนะครับ เลี้ยวไฟไฟเลี้ยวครับไฟเลี้ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เดิมๆก็ได้นะครับนี่แล้วแต่ลูกค้านะอันนี้เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับเท่ชิบหายเลย <laughs> นะครับผม ตัวนี้นะครับราคา 565,000 ครับ 565,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ 30,000 เนาะแล้วก็พันผ่อนรายปีกันรายปีมีงวดย่อยครับงวดย่อย 2,000 งวดปีจ่าย 115,000 บาทครับงวดย่อย 2,000 งวดปี 115,000 บาทครับหลังคาสวยครับเบาะบ่ขาดพร้อมนะครับ รถงามนะเพิ่นใส่กาดหนาแต่งมาพร้อมนะครับปกติบ่มีนะครับปกติคูโบต้าบ่มีนะเพิ่นใส่แต่งมานะครับ หรือจะผ่อนรายเดือนก็มีครับเดือนละ 10,300 บาทครับเดือนละ 10,300 บาทนะครับ ตัวนี้ สวยนะเปลี่ยนได้อย่างนาเฮ็ดสีใหม่ก็งามแล้วนะครับผมเดี๋ยวสร้างบัญชีระบบภายในให้อีกเทื่อนึงนะครับ ผู้ใดสนใจสอบถามได้นะครับ 0610244343 0610244343 ครับ รถป้ายทะเบียนโคราชนะครับ รถงามนะครับคันนี้ งามงามงาม รถสภาพเดิมพร้อมแล้วก็ใส่อะไรแต่งเข้าไปเท่เลยนะครับ น่าสนใจเลยนะครับสำหรับคันนี้ดาวน์บ่หลายพร้อมครับดาวน์แค่ 30,000 บาทนะครับปกติบุ้งหาที่บุ้งกีดาวน์หลายนะครับผม โปรโมชั่นมาแล้วพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยครับ 0610244343 นะครับ Facebook กับเซลแมนครับไลน์กับแอดตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับผม ตรวจเช็คและปรับสภาพให้ใหม่ครับส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องนะสวัสดีครับ